ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งเครื่องตัดหญ้านะครับของคูโบต้าเจริญชัยนะครับขนาด1เมตร20เซนนะครับ ใส่ต่อพ่วงกับเทรกเตอร์รุ่น L นะครับตั้งแต่ L 32แรงขึ้นไปเนาะนะครับ กะใส่ตัดในสวนยางนะครับหรือตัดอเนกประสงค์ได้เลยนะครับนี่ครับ ส่วนมากนี่ลูกค้าจะนิยม ตัดกับสวนยางเสียครับหรือสนามยางสิก็ได้นะครับนี่ก็ตัดได้นะครับสำหรับคนที่มีเทรกเตอร์นะครับ ก็สามารถซื้อไปต่อพ่วงได้นะครับสวนยางสวนปาล์มหรือตัดในสนามหญ้าก็ได้นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับต่อพ่วงกับเทรกเตอร์ที่มันเป็นซีรีส์ L นะครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าอยู่ หน้าโชว์รูมนะครับ เครื่องตัดหญ้าขนาดเมตร20ครับ ใครสนใจก็สอบถามนะครับเข้ามาได้นะครับมีจำหน่ายมีบริการจัดส่งให้ด้วย ใช้ง่ายครับแค่ติดตั้งนะครับหลังแทรกเตอร์ โอเคครับคนที่สนใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ